อยู่
อ่ะเจ๊แดงหวัดดีค่ะว่าว่าจังใดก่อว่าจังใดก่อเอาได้ยินแล้วได้วังหันก็เลยเว้าสู่
จะจะมา
FC ฟังแหน่ได้ยินเจ้าว่าแหมได้เลขมาแต่ไสก่อ
เลขซ้ายเขาจะดง
งวดวังหันแหม
งวดวังหันก็ให้มาอยู่แปดเก้าแปดแปดน่ะ
โอ้
พากันบ่อันนี้เอา
คือเลขนั้นได้มาอยู่
อาเลขได้มาอยู่ อันนี้บัดมาทำคลิปอีกเนาะทำคลิปก่อน
ได้มาแบบใด ค่ะ
อันนี้หวยมาได้มาที่หลัง
แต่ว่าเฮานั้นลงคลิปไปแล้ว
อ่าลงคลิปไปแล้วเจ้าให้มาพามาธุดงค์อยู่นี่เนี่ย
เออ ค่ะ
อยู่นี่เนี่ยถนนใหญ่เนี่ย
อ๋อ พระมาธุดงค์
เออยายน่ะเนาะมาขายของตลาดนัดแล้วเอาไข่มาส่งข่อยแล้วก็
เพิ่นเอาเลขให้
เออ แล้วก็ได้ให้เก้าแปดแปดอยู่
เดี๋ยวเอาขวดมาให้
ค่ะ อื
ที่จริงพอกระดิ่นอยู่ได้พอคือไปเอาแปดเก้าดวงมันสิบ่ได้บ่พอไปเอาตัดเอาแปดเก้าเก้าแปดเออ
ม ฮะ บอก หมายความว่าอันพระ
หากบ่เอาแปดแปดไหม
พระธุดงค์นี่เอาเลขให้อยู่
เออเอาเลขให้อยู่เนี่ยมา
โอ้
มาธุดงค์สาม
ค่ะ
เก้าเก้าอันนี้เก้าองค์
อืม อืม
พี่ผู้นั้นเพิ่นก็ได้เอาอันของใส่บาตรใส่หยังบ่มีเขาวดอกให้เงินให้ปัจจัยแล้วบ่เอาพระ
อืมอืม
ปัจจัยไม่รับเพิ่นว่าโยมอย่าลืมนะเพิ่นว่าเก้าไอ้เก้าแปดแปดเพิ่นว่าเพิ่นก็มาเล่าให้ข้อยฟัง
เพิ่นให้แม่นอยู่แต่นะ
เออ
ฟ้าเราคือให้แม่นแท้อัน
ข้อยว่าคือมาตัดเด่นเก้าแปดแปดเก้าเราก็สิเด่นเก้าแปดแปดเก้า
แสดง
อันก็ยังซื้อ
ผู้ใดเล่นแปดแปด
บ่เล่นเราก็เล่นแปดเก้าเก้าแปด
โอ้ โอ
เออ วัน้ นี้เขาก็คันมือออกแล้วมันสิอันเก้าแปดแปดเก้านี่นะเขาสิอัน
ค่ะ อืม โอ้ยเสียดายเนาะ
เออเสียดายอยู่
แต่ว่าเจ๊ตังได้ถ่ายลงไปก่อนนี่เราบ่ได้ถ่ายตัวนี้ได้พี่น้อง
อ่าบ่ได้ทายมันมาที่หลัง
เพราะว่าเราถ่ายลงไปก่อนเนาะเจ๊แดงเนาะ
เออ อ่ะ
บัดนี้เจ๊ตังก็บ่อยู่
ก่อนหวยออกมือหนึ่งเพิ่นมาเพิ่นมาส่งเอาเอาเอาน้ำแข็งใส่บ่
ค่ะ
บ่ครับบ่
บ่เป็นหยังก่อนหวยออกมื้อหนึงบ่เพิ่นมา
จ้าก่อนหวยออกมือหนึ่ง
เพิ่นเคยเห็นเพิ่นบ่อยบ่ค่ะ
เพิ่นมาส่งไข่ประจำเนี่ยไข่แผงเนี่ย
อื
เพิ่นก็บังเอิญเพิ่นไปเจอพระธุดงค์มาบ่ได้มาทำธุดงค์เราบินบาทเนี่ยเนาะเก้าองค์
ม ค่ะ
ว่าโยมเอาไว้ในเด้อเก้าแปดแปดเพิ่นเนาะมันก็ได้เว้าให้ข่อยฟังเนาะ
อืม ป๊าดตัวเดียว
เพิ่นก็ซื้อเพิ่นซื้อแปดเก้าเก้าแปดแปดแปดว่าบ่ซื้อว่าหวยมันสิมาอยู่บ่แปดแปด
คือคือกันเลยกับเจตัง
ข้อยก็ซื้อคือกันข้อยยังบ่ได้เด้
เสียดายเนาะเพิ่นบอกแม่นอยู่นะครับเนาะ
เจตังก็ว่าอยู่แปดแปดบ่มักแล้วมันบ่มาดอก
เออบ่มา
มันผัดมาอีหลีบัดนี้พี่น้องพอเราคือเห็นอันงวดนั้นเนาะจะบอก
เอออันที่ว่าอยู่เสาน่ะเนาะ
งวดนั้นบอกอีหยังก็ไอเห็นตัวเลขอยู่อีหยัง
อยู่ในเสานี่จังซี่ข้อยว่าจุดธูป
อยู่ในเสางวดนั้นอีหยังก็
จุดธูป ไอ้
ศูนย์แปดแปดบ่
อ่า ไอ้088หรือ808
ค่ะบ่คิด
880นี่ล่ะข้อยบอกตอนน่ะ
ค่ะก็บ่คิดว่าเลขมันสิออกเนาะ
ข้อยแฮ่งไปเด่นตัวละ 500พู้นเด้อเจ้า มันบ่เข้า พอทิ่มมาออกตามหลัง
เจ๊
ก็เสียดายนะครับเนาะ
ดวง เออเสียดาย
ว่าออกตามหลัง
งวดนั่นนะงวดแปดแปดนั่นเจ๊แดงเน้นหนักเนาะเจ๊ตัวเท่าใดก็เจ๊
เล่นหนักแหล้ว ข้อยเล่นตัวละ500พู้นน่ะ
แปดแปดห้าร้อย
อืม
โอ้แสดงว่างวดนั่นมั่นใจแห้ง
อืม ล่างบนข้อยว่า
ค่ะ แต่ว่ามันผัดมาออกงวดนี้
ข้อย เออมาออก
มันเว้นจากงวดถึงสองงวดมันบ่อันงวดที่เจ้าฝันเนาะ
ตามหลัง อา
ฝันเห็นอยู่กกเสาคือเลขแปดแปดพี่น้อง
เออว่าจุดธูป ไอ้ธูปอิหยังคือใหญ่คือต้นเสาแท้ข้อยว่า
ค่ะ
เหลียวไป
เห็นแปดแปดนะคะ
อา
แล้ววันนี้เลขพระธุดงค์กะมาบอกอันพระเจ้าอีกผู้อันนั้นใครมันบ่มาส่งใครมันบ่
เออ อาส่งไข่เนี่ย เพิ่นไปส่งตาม ไปขายของตามตลาดนัด
จ้ะ
เพิ่นก็สิมาส่งข้อย เลาก็เลยเว้าให้ฟัง
ว่า
แม่แม่เพิ่นว่า อั่น เจอพระมาเดินธุดงค์ หนูก็บ่มีข้าว
ค่ะ
หนูก็เลยเอาไอ้ เอาไอ้ไก่แหม ไอ้
ค่ะ
ไก่เป็นกอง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 หนังไก่อะ ใส่บาตรก็ได้ให้เงิน
อ๋อ
ก็ได้เอาเงินให้เพิ่นว่าเพิ่นบ่รับ
บ่รับปัจจัย
เออบ่รับปัจจัย โยมอย่าลืมเด้อไอ้988เพิ่นว่ามันก็มาเว้าให้ข้อยฟังอยู่
ค่ะ
ก็พากันซื้ออยู่หั้นบ่เอา88ไปเอา8998ดวงมันสิบ่ได้เนาะเจ้าว่าบ่
อื ม ดวงบ่มี
เออ ดวงบ่มี ดวงมันสิ แต่ว่างวด85นั่นได้อยู่ได้50บาท
แม่นบ่
เออ มันมีคนฝัน อั่น มางานศพนี่ล่ะ
ค่ะ
งานศพ อั่น พ่อใหญ่อันนี้ล่ะ
อืมอืมอืม
ฝันว่า อั่น ซื้อเอาละแม่หวยนี่85เขาเจ้าถูกแม่ครัวถูกเบิดเดะ
ค่ะ
ผู้ละร้อยผู้ละ50ผู้ละหยังเนาะ
ค่ะ ก็คือเขาเจ้าก็พากันซื้อ
เออ ก็พากันซื้อก็ถูก
ค่ะ เหมือนงวดเมื่อกี้เขามาบอกอยู่ผัดบ่เอา
บ่เอา
เอาแปดแปดบ่เอา คือมันบ่งามแม่นบ่
อา บ่งามบ่งาม
บ่มัก
มัก89หลายกว่า ตัด8998
แปดแปดนี่ทิมเลย
ถิ้มเลยบ่เอา
โอ้เสียดายเนาะว่าจะได้บัดนี้
ข้อยลง 50บาท ล่างบนก็200แล้วเนาะ
เหลือใจว่าบัดนี้
เหลือใจ <laughs> เลาก็มาเว้าอยู่ อยู่แม่เบิ่งแหน่เพิ่นว่าเพิ่นก็ให้เราคือเอาบ่ได้ ขนาดอั้นหนูยังซื้อเลยเพิ่นว่าจ่ายครึ่งหนึ่งหนูยังซื้อเลย8998
อ่าผู้
ข้อยบ่ตัดดอก
ผู้มาให้ก็บ่เอาพี่น้องแปดแปดจริง
อืมผู้มาให้
ๆอะได้เลขมาแค่หางเดียวเม็ดเดียวเก้าแปดแปดนะคะ
อาเม็ดเดียวบ่เอา
FC
ดวงมันสิบ่ได้เนาะ
แต่ว่าไอ้
อันพวกไปมาหลายๆมองได้ตัวใดมายังขาย
ดวงบ่ได้ก็คือ บ่ตัด
บ่ตัด
อันพวกไปมาโทรมาบอกแน่ว่าได้ตัวใดมานี่
ได้หลายโตอยู่จ้ะ อ่า
เบิ่งในช่อง YouTube อะครับ
เบิ่งเอาโลดเด้อจ้ะผู้ใดมักตัวใดก็คืออั่นเอาเลยเพราะว่าเฮาถ่ายทำให้ FC เบิ่งจ้ะ
จ้า
ใครชอบตัวไหนก็ให้เป็นแนวทางเฮาบ่รู้ตัวออกเนาะเจ๊แดงเนาะ
อา
เวลาออกมายังโอ้ยตรงกับหมอนั่นตรงกับอาจารย์นี่หมด
อ่ะ ก็เป็นธรรมดาเนาะเฮาก็ถ่ายทำให้ FC เบิ่งแต่ละคนว่าเป็นจั่งใดฝันจั่งใด
อันตอนนั้นอันตอนหัวว่าออกว่ามีอาจารย์ไหนวะ
ได้มาแบบใดจั่งซี้นะ
พี่เต้เขาท่าเขาท่าว่าเจ้าสิออกก็บ่ออกเนาะ
จ้า
สิบอกก็บ่บอกเด็กออกมาจังเอ๊ะตรงกับละ
ค่ะ ว่าเสียดายเจ๊แดงเว้าอยู่เด้เนี่ยคู่ให้แค่เก้าแปดแปดเนาะเจ๊
อืม 988
ผัดบ่ได้ซ้ำเนาะเจ้าเนาะ
อันแม่ใหญ่มาส่งไข่ผัดไปตัด8998 88บ่เอา
อืม
เนี่ยมาอั่นโน่นไอ้นี่แหม
ไหน
ไอ้ย่างอยู่ถนนดำอะ
เออ
เออ เลามาส่งไข่พอดี เลาก็บ่มีข้าวเลาก็เลยเอาหนังไก่ใส่ ก็เลยให้ปัจจัยเพิ่นบ่รับปัจจัย เพิ่นว่าโยมซื้อเอาแหน่เด้อไอ้988เพิ่นว่า เพิ่นก็เล่นเพิ่นก็เล่น8998ครึ่งหนึ่งก็เอา <laughs> ดวงเนาะนี่เพราะว่าดวงบ่มี
ค่ะ
คือมีผมเหรอ
แต่อยากถามผู้แต่อยากถามผู้ไปมากคักๆกันยัง
บัดนี้เด้อันงวดนี้ผู้อันไข่อัน ไข่
ยัง
ไปได้
นั่นมาอันนั้นอยู่บ่เจ๊
ยังไม่มาเลย ขายไข่ยังไม่มา
โอ้
เออ
ยังบ่มาบ่
จ้ะ ยังไม่มา
บ่มาซื้อยาเลยถึงมื้อนี้เช้าซื้อล่ะ
ปกติเรามาให้ซุงวดอยู่บ่คะ
เพิ่งมานี่แหละ เพิ่งจะพูดเรื่องหวยกันนี่แหละ
บ่เรา เช้าไว้เนาะ
อืม
เจ๊ฟันบ่
ซื้อยาข่อยเช้าไว้เด้อ
เพราะว่ามื้ออื่นหวยสิออกจั่งซี้นะก็เลย
บ่
ครับเพราะคนให้จ่อๆเลย
เว้าเรื่องหวยนะ
งวดนี้เราสิมาอยู่บ่เนาะ
ข้าวนั่นสูงขึ้นมายังสูงแถวเบิ่ง
ชกว่าจอดตัวนี้มองจอด
มันสิย้านบ่เห็นลาวอยู่
เออ
เนาะ
กับบักเด็กน้อย
ฮะ
หลานยาย
ร้อยหนึ่ง
พันธุ์นี่แต่ว่ามันบ่อยู่ดอก
ร้านยายพันธุ์เป็นหยังเราได้เลขมาบ่คะ
อะไรห้ามก่อน
หกใบ
เราไป
ก็ได้ตั่วไปดอนปู่มา
พ่อขอสารอันวัน
เราได้ตัวใดงวดหัน
อืมมีหมด ที่จะเอา
388 มันบอกเขา
ฮะ ผู้ใดก็บอก
แม่ใหญ่แต้วเลาถูก10บาท แล้วก็ถูก 88เด็กน้อยมันไปดอนปู่มา
เด็กเด็กน้อยบ่
มันสำคัญอยู่เดะเนาะ
เอาไปแล้วว่าจะได้บัดนี้
มันไปดอนปู่มา
ไปสามต่อตรง
เออ มันบอกเขาว่า อั่น บักหำหวยออกอิหยัง มื้อหวยออกเลยเดะ
บ่
มื้อนั้น
โอ
เมื่อเขา
้
สะ
เจ้าเลี้ยงก่อนปูนที่สามสิบมันบอกแต่มือเขา
เออ
อืม
ยังเอาจำ
อืม
เออนั่นล่ะ
ว่าเลขออกสามแปดแปดเขาถามเราเนี่ยสิว่า
อืม
ทำน้องอยู่เต้น
สามแปดห้า
อื
สามห้าเจ็ด
ม
เออ
มือสิออกก็บ่ไปน้ำเราเริ่มไปดอนคุณคอยอยู่ดอน
อื
คือห้องแห้งแท้
ม
น้องผู้ผาถึงหวานน้องอยู่
บ่
ทาง
อืม บัดนี้เลาบ่อยู่
อ้าวเด็กน้อยนี่ก็อยากแปลกเด้เนาะเห็นในสิ่งที่เราบ่เห็นเนาะ
แต่ว่า
ทำน้อง
เออ
การโดนๆเนี่ยเขาของเราอยู่
ขั้นเขียวอยู่ดีของมัน
อืม
มันเสียงวดเราบอกวันที่ว่าเขามาเขางวดที่สองที่สาม
เริ่มตาย
อืม เพิ่นแสดงว่าเพิ่นเคยบอกดู
มัน
บอกดู
คัน
บ่เจ้
อยู่เด้
บ่อยากบอกมันก็บ่บอกเดะ ก็85เพิ่นก็บอกนี่ล่ะ ข้อยก็ได้85นำเพิ่น
น้องอันนี้บ่บอก
ได้ 50บาทข้อยเลยให้ทิปเลา40บาท
น้องผู้นี้บ่บอก
น้องผู้นี้ล่ะมันชื่อภูผา
เอ้าเราอยู่ไสบ้านนี่
มันผั้นบ่มา
นั่งอยู่ตรงทางพุ่น
บ่มา
บ่
ไปโรงเรียนอยู่ตรง
ตาง้อเลาไปหาหมอเลาก็เลยเอาหลานไปไว้พู้น
หลานตาง้อบ่เดี๋ยวนี้
ร้านตังง้อยายท่านนั่นแหม่เพื่อนอยู่สูงทางนั้น
เออหลานตาง้อ หลานยายลำไยนี่
อ๋อ
มันชื่อภูผา มันบอกแม่ใหญ่แต้ว แม่ใหญ่แต้วผัดซื้อ10คูณ 10
มันโดนนะจังสี่
สามตัวตรง
388 แล้วก็88
ไปนะแม่
อันน้องน้องเนี่ยคือ
บ่ได้ใส่น้ำมัน
ชื่ออะไรนะเจ๊แดง
น้องภูผามันเด็กน้อยอนุบาล
เพิ่นเพิ่นเพิ่นบอกเพิ่นบอกว่าจั่งใด
เขาถามว่า อั่น หำหวยออกหยังล่ะมื้อหวยออกหั้นน่ะ แต่ว่ามันไปดอนปู่ก่อน
ค่ะ
ก่อนหวยออกเนาะ
ค่ะ มันบอก
ไปมามื้อที่สองมาจั่งซี้ก็
ค่ะ
มื้อหวยออก เขาก็เลยถาม
เลขออกหยังวะติ
ยายว่า เออเลขออกหยัง388ยายมาก็บ่เว้าให้ข้อยฟังเดะ
มีคนซื้อนำบ่
ยายมันยังบ่ซื้อ
โอ
ไปซื้อ 8998เอง
้ ถ้าแม่นเว้าให้เจ้าฟังนี่เจ้าเอาบ่
ก็เอานั่นตั่ว เพราะว่าข้อยถูก เคยถูกนำเพิ่น 8 85ผ่านมาข้อยได้ข้อยก็เลยให้เลาสี่สิบบาท
โอ้
ให้ทิปเลา
โอ้ เจ้านั่นเคยถูกนำน้องคนนี้
เออ ถูกว่างวดออก85ว่างหั้นเดะไอ้ผ่านมา
แต่แม่นมาบอกนี่คือบ่พลาด
บ่พลาดก็สิม่วน
อันแปดแปดบ่มักก็ย้านเอาอยู่เนาะคันน้องอันนี้พอ
โอ๊ยเอาเอา คันน้องนี่เว้าอีก388อ้าวมันสิมาตรงกับเลขแม่ใหญ่ไข่แท้ข้อยก็สินำจักร้อยคูณร้อยอยู่แหล้ว
เสีย
มั่นใจได้ไหมบ่
เออ มั่นใจ
ถาน้องคนนี้บอก
แม่ใหญ่นี่เลาผัดเล่น10 10
เจ๊ เจ๊แดง งวดนี้เจ้าก็ถามเพิ่นแหน่ไปอันถามแม่หนูสิมาหาดอก แต่ว่าหนูบ่ไปเดี๋ยวหนูสิท่าถามนำเจ้า
เออเดี๋ยวมาข้อยว่าอั่น
มารอบหน้าเด้อ
ภูผาหวยออกหยังอะ เดี๋ยวยายแดงเอา
อา
ขนมให้จั่งซี้
อืม
คันถามคันมันบ่อยากบอกมันก็บ่บอกเดะ คันมันอยากบอก
นั่นแหล้ว
เอาโลด อั่น85ยายเพิ่นก็ได้ร้อยเดะเออ
บ่
ยายเพิ่นซื้อข้อยผัดได้ห้า
แสดงว่าบอกบอกแม่นเนาะอันนี้เนาะ
แสดงว่าอั่นบอกเคยบอกถูกหลายเทื่อแล้วเนาะ
อืม บอกถูกหลายเทื่อแล้วบ่ได้เว้า
เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้ามางวดหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาถามเจ๊แดงนะคะ FC ว่า
เออ
ให้เจ๊แดงเป็นคนไปเป็นสื่อว่าเพิ่นสิ
บัดนี้ ตามันบ่สบาย บัดนี้ยายมันก็เลยเอาไปไว้พู้น
เออ
ก่อนสิพาตานี่ไปหาหมอ ตาง้อไปหาหมอก่อนจั่งซี้นะ หมอนัด
อ๋อ จ้ะ
เออ เดี๋ยวจั่งสิเอามันมาเพิ่นว่า เดี๋ยวก่อนหวยออกมันคือสิมาอยู่ดอก
น้องภูผาเนาะ
เออมา
บอกบอกถึงจังหวัดละ
มันก็บอกถูกอยู่เรื่อยเรื่อยน่ะน้อง
บอก
น้องภูผา
อายุเท่าไหร่
อนุบาลสอง
อนุบาลสอง
สิบ่ขึ้น ป. หนึ่งแล้วบ่เนาะ
อ๋อ
ปี
ห้า
ค่ะ
นี้ก็สิปีหนึ่ง
ห้าขวบนะครับ
อะ
อื
ประมาณนั้น
มบัดนี้เจ๊แดงฝันบ่ค่ะ
เจ๊แดงไม่ฝัน
งวดนี้ฝันไหม
แต่ว่าไปจับลอตเตอรี่แล้วนะ
ครับ มักตัวไหน
จับ ไอ้จับลอตเตอรี่มัก อั่น 4004 ตามตรงงวดที่แล้ว
โตเดียวนี่บ่ครับ
อ๋อเอาเอางวดนี้เอาเป็นเลขชอบเจ๊แดงเนาะ
ครับ
เออ เลขชอบ 40
สามตัวเป็นยังครับสามตัวลอตเตอรี่อะ
สามตัวบ่มี
อ๋อ
โอ้ สามตัวลอตเตอรี่นั่น
ครับ
304
สาม
สามศูนย์สี่เอาไปสามตัวเลยสามศูนย์สี่หาง
ศูนย์สี่
อา 304
เลข ถ่ายเนาะ
จับไว้หมู่บ้านเขามานี่
อันนี้ก็จะได้แต่เลขชอบของเจ๊แดงเด้อพี่น้อง เพราะว่าเจ๊แดงเล่าให้ฟังเมื่อกี้นี่เป็นเลขของพระธุดงค์ซึ่งพระธุดงค์ก็บ่รู้ดอกว่าเพิ่นไปเพิ่นมาจังไหนแต่ว่าแม่ค้าเพิ่นมาขายของให้เจ๊แดงนี่เพิ่นให้มาเก้าแปดแปด
เออ เพิ่นมา อา
บุญมีแต่กำบัง
อา ซื้อ อยู่ซื้อ 8998
เนาะ แต่วันนี้น้องภูผาเคยให้เจ๊แดงถึกมาแล้ว
585ถูกมาแล้ว งวดว่างหั้นก็บอกเขา เขาว่าถูกแต่ว่านี่บ่รู้นำน่ะนะ
งวดเมื่อกี้บอกเขาแต่บ่ได้บอกเจ๊แดงเจ๊แดงเลยบ่ถืก
ยายมาก็บ่เว้า บ่ได้บอก บ่ถูก
เพิ่นให้ตัวใดเกาะ
388
ป๊าดคือให้ตุงคักตุงแน่แท้
ตรง ไม่ไม่ใหญ่แตวเราก็ซื้อไม่
คือแต่เสียดาย
โอ้ปล่อย
เยอะมีแต่
โอ
เด็กระบบขึ้น้ตั้งกล้อง
10 คูณ
เสียดาย
เออ
เสียดายเนาะ
จะได้
388แหมฝันดีบ่พ่อใหญ่
ภูผา
นะ
ฝันดีบ่
บ่เคยซื้อเลขเลย
โอ้จ้ะอ่ะเดี๋ยวพิมพ์รอนะคะ FC แต่ว่าจะเอาเลขชอบของเจ๊แดงไปก่อน งวดนี้เจ๊แดงแดงบอกว่า
จ้ะ ถ้าไอ้ภูผามาก็สิถามเนาะ
ชอบ
มันให้เข้างวดว่างหั้น
40 นะคะ FC เนาะเจ้าเจ้าถามไว้เด้อ
อะ อ่า เดี๋ยวถามไว้
เดี๋ยวเอกก้อนเลขออกเดี๋ยวหนูจะมาถามให้ FC
เลาสิมาอยู่ดอก เพิ่นสิมาอยู่
บ่ใช่ได้
ให้หนูมาวันที่เท่าไหร่เจ๊
ย่านลง
เจ๊นัดกันวันที่เท่าไหร่ฮะ
แล้วกูยังว่าบ่ได้ขี่เรือ
เมื่อนี้วันที่สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบสี่ครับ
จั่งว่าสิมาวันที่เท่าใดเนาะ
เอาวันที่
ขายทุกเลยตัว
สิบสี่
สิบสี่ป่ะ
แต่ถ้ายายเขามา ถ้าเด็กไม่ได้มาก็จะถามยายเขาดอกว่า เขาให้ยายบอกตัวใดว่าไว้
เพิ่นบอกตัวใด ถ้าสั่นวันที่สิบสี่หนูสิมาเด้อ
ร้านให้ตัวใด อ่ะ
ก็รอติดตามตัวเลขน้องภูผา
อ่า
แมน
ครับเพราะว่าเพิ่นให้เลขแม่น
ภูผา อ่าเด็กแม่น
เพิ่นบอกแม่น
อ่า บอกแม่
งวดที่ผ่านมาสามตัวตรงเลย
อ่าสามแปด
สามแปดแปดอืมอ่าเลขชอบของเกดแดงไปก่อนนะครับ
เอาเลขชอบไปก่อนอันนี้จะเป็นแค่เลข
เอาเลขชอบจ้ะ เจ๊แดง
เกดแดงเพิ่นว่าหยิบ
ชอบ
โดน
ลอตเตอรี่ไว้แล้ว
เป็นเลขชอบเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าเลขฝันแล้วก็บ่ฝันพร้อมงวดนี่
เห็นบ่ จ้าว่าฝันเลขชอบจับลอตเตอรี่ไว้
ครับ
บ่แน่เธอมาเจ๊แดงอาจจะฝันเดี๋ยวจังสิรอติดตามเจ๊แดงอีกเทื่อนึงเด้อค่ะท่านผู้
จ้า
แล้วก็เลขสวย
ชม
อ่ะ
เลขสวยครับ
งวดนี้ก็ได้มานะคะ เป็นเลขชอบไปก่อนนะคะเป็นแนวทางไว้ก่อน
อืม
304 นะคะ อย่าลืมตัดเล่นนะคะ 3003 4004 แล้วก็ 34 43 เจ๊เจ๊แดงขอบคุณหลาย ๆ จ้
ครับขอ
จ้า
า
บคุณครับเจแดง ก็จะเข้าไปเรียนกับหลวงตา
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ